สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมกับน้องยุ้ย มาในรูปแบบไม่อีกรูปแบบหนึ่งของรายการ
รายการแบบว่าที่เพิ่งซักปริ้นออกมาไม่เลยใช่ไหมลอดออกมาไม่เลยใช่ไหม
เรา ต่อยอดมาจากรายการแหลงข่าวรอบเกาะก็คือรายการลุงหลานออนทัวร์เลี้ยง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 
ค่ะ จากว่าเวลาเราไปในตามสถานที่ต่างๆเมื่อก่อนจะเป็นแหล่งข่าวออนทัวร์เนี่ยนะคะได้รับผลตอบรับมาดีและก็มีการเรียกร้องให้เราเนี่ยนะคะทำรายการขึ้นมาที่มีการเข้าไปห้าชุมชนเข้าไปห้าแฟนคลับเข้าไปห้าแฟนรายการใดแบบเขาเรียกว่านอกจากจะได้พบกับบรรดาแฟนคลับแล้วเนี่ยก็ยังจะได้รับสาระความรู้จากชุมชนต่างๆอะไรแบบนี้ก็เราก็เลยต่อยอดจัดรายการนี้ขึ้น
เพราะว่าของเราเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือการที่จะนำท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปได้ซึมซับรับรู้กับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวภูเก็ตในหลากหลายพื้นที่
คือในในก็เป็นเทปแรกของรายการรูปแบบใหม่นะคะเราก็เลยเลือกก็เรียกว่าต้นกำเนิดกันเลยนะคะทีนี้ก็คือ
แล่มตุ๊กแก
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
คือวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยไหมเนี่ยหรือว่าเดิมเนี่ยเดิมก็เรียกชาวเล่อันนี้คือความก็เป็นความเป็นจริงเดิมก็เรียกชาวเล่แต่ว่าตอนหลังได้รับพระราชทานโปรดเกล้า พระราชทานนามให้เป็นชาวไทยไหม
ชุมชนแหลมตุ๊กแกตรงนี้เขาทำอาชีพอะไรกันนะ
ประมงเป็นหลักเลยเป็นหลักเลยประเทศนี้นะพี่น้องชาวประมงนี่ก็ทำแบบดังเดิมมันนะ
แต่อยู่เย็นเล็กเดียวเวลาเดินผ่านไปผ่านมามันมีมุกมุกมุกซอย
นี่แหละกำลังจะพูดต่อว่าพี่น้องชาวชาวไทยไหมเนี่ย ก็จะมีความสามารถพิเศษในการดำน้ำโดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ไม่
ต้องครับ
ดำได้นานกี่วินาที
โอ้นานนานนานดำลึก
กี่วินาที
น้ำดำดำลึกแล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถไปเอาจับปลาจับกุ้งมังกรตัวเล็กๆกันนะเอาไปส่งตามฟาร์มอะไรแบบนี้ แล้วครับ
ไม่ไม่ดำด้วยด้วยมูกเปล่า
อย่างนี้ก็จะมีก็มีแหวนอันเดียวไอ้เครื่องช่วยหายใจไม่มี
แล้วก็ แล้วก็ลงไปเลย
ลงไปลึกเลย
จับด้วยมือเปล่า
ครับซึ่งพี่น้องชาวไทยไม่เนี่ยจะมีอยู่อย่างนึงก็คือเขาเรียกว่ามักจะเจอกับเป็นเขาเรียกโรคน้ำนีบ
ค่ะ
โรคน้ำนีบคือกลายๆกับอัมพฤกษ์กันเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ๋อ
เวลาดำน้ำนี้ไม่ไม่ได้มีออกซิเจนในการช่วยช่วยหายใจ
ใช่ใช่ใช่ไม่จะเป็นตอนมีอายุเร็ว
ไม่เวลาขึ้นมาแล้วขึ้นจากน้ำบางทีถ้าเกิดการปรับตัวไม่ไม่ไม่สมดุลกับธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดปัญหา
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือวิถีชีวิตหลักๆของเขานะ
อ่า
ของชาวชาวไทยไหมก็คือ อาชีพประมงอาชีพมุกเล็กมุกมุกแท้แน่นอนถ้าถ้าถ้าเป็นมุกนะข้องแท้แน่นอนครับพอมาจากใต้ทะเลทีนี้ห้อยติด
ค่ะ
ห้อยติดเดี๋ยวก็ไปพัดมีออกซิเจนนั่นห้อยติด
ห้อยตีเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งพี่น้องชาวไทยไม่แถวแถวสตูลแถวแถวตรังลันตานะก็จะเรียกเขาจะเรียกห้อยติดเขาจะเรียกว่าห้อยตีเตบก็คือเป็นกลายเป็นลูกเป็นล้านก็ห้อยหนังรมมันแหละแต่มันอยู่ตามโขดหิน
พัดมีโอ อ๋อมีลาย อ๋อ อ๋อมันแบ่งเจือเจือชนชั้นปั้นชาติปั้นกันมา
โอ้แน่นอนครับ น่าเยอะแยะอันนั้นเดี๋ยวคอยมาเจาะทีหลังอีกทีนึงแต่วันนี้เราจะมาคุยกับอีกอาชีพหนึ่งของพี่น้องชาวไทยไหมคือก็บอกที่ถึงไม่มีมีชาวไทยไหมที่นั้นต้องมีรองเงง
ค่ะ ค่ะ อืม รองเง้งนี่ที่เขารำแบบนี้เหรอ
อ่านั่นสายรองเงงสตินี้รองเงงที่ ของภูเก็ตเราเนี่ยที่เป็นที่รู้จักผู้นำรองเงง
รองเง้งนี่รองเองไหมหรือว่าเปิดเทป
รองเงง สดๆเลย
เป็นคณะเป็นคณะเลย
กับแม่จิ้ว ประโมงกิจเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่จิ้วครับคุยกับแม่จิ้วไม่รู้แกอยู่บ้านไหมแต่ว่า
ไป ไปหากันเลยบ้านหลังไหนก็ไม่รู้นี่
La
เนี่ยแกตึ้งแหละแกตึ้งแหละบ้านแม่จิ้วแกตึ้งแหละแกตึ้งแหละ
Para ngaji Rana ci ơi para ngaji ruang racong makua Ingilah tinggi mata lanangari ơi tinggi lah tinggi mata nangari tinggi dasar yeka.
เดินห้ากันนะเรานะ
นี่พี่นุ้ย
โอ้นี่ รองเงงรองเงงศิลปินนะ
เดี๋ยว ในเมื่อเราเจอรถติดติดไปขนาดนี้
ใช่
บ้านหลังนี้แล้วอยู่ว่าตรงมันแล้ว
ต้องแน่นอนไม่ใช่คันเดียวสองคันโน้สองคันโน้ด้วยก็เขียนว่า
นั่นไง ไอ้นี่คือรถ
รองเงงศิลปินนักอนุรักษ์มรดกไทยดีเด่น
รถที่ก็ไว้คนคณะ คนในคณะไม่เล่า
อ่าคณะพรสวรรค์
ขนาด
นำโดยแม่จิ้ว ประโมงกิจเกาะซีเลภูเก็ตเนี่ย
กันนั่นกันนั่นเรา
ดำเนินงานโดยอำนวย
อำนวยนี้
ประมงกิจ
อ๋อคนละคน
ไม่ใช่กลุ่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวันนี้ว่าเราในในกับเราบอกแกเหล็กวันก้อนไม่รู้แกจะรู้ไหมว่าเรามาแต่ว่าเราบุกเลย
ครับ ครับ ต้องใส่แกลืมแล้วจะไปตามแกแหลกก่อนบางนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
บุกเลย สวัสดีค่ะ
นี่บ้านแม่จิ้วไหมบ้านแม่จิ้วไหมครับครับทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
พี่นวย
แกอยู่ไหมแกอยู่ไหม
เอ๊ะในนี่แล้วบัตรตะ
อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนะขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อนี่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 ใต้ดุมใต้ดุมใต้ดุมใต้
ค่ะ นี่ นี่แน่นอน
แสดงว่าแน่นอนบ้านแม่จิ้ว
แน่นอนบายแม่จีวันนี้ก็ยังไม่การันตีนะ
ครับเออแม่จิ้ว
แต่นี่การันตีตรงนี้
แม่จิ้วเออ
เดี๋ยว
จ้า
เรียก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 ฮะได้ยินเสียงว่าอะไร
ได้ยินเสียงแล้ว
ดังจ๋าเลยวะ
กันนั้นเข้าไปเล่นกับแม่จิวดิวะ
นี่ถ้านี่ถ้าเศร้าคาดออกมาในรถทิพย์นั่นดังจ๋าเสียงแม่จิ้ว
เจ้า
ดังจ๋าเลยอ๋อนี่เนี่ยแม่จิ้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างเดียววะ
ค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่แต่งตัวช่วยไปไหนไปไหน
ไปรำลุงเอง
อ๋อแม่จิ้วกำลังไปรำแรงอยู่พอดี
เดี๋ยวจ้าแล้วก่อนดีรำรองเงี้ยงั้นเราต้องเล่นคุยพูดคุยกับแม่จิ้วก่อนนะ
มีมีมีเวลาไหมคุยได้กินก่อนนะคุยกับผมกับน้องยุ้ยก่อนนะ
อ่ะเพื่อแม่
มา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 
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่จิ้วแบบตัวตึงตัว
ตัวตึงตัว
แล้วก็รายละเอียดแบบแน่นๆกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะยุ้ยตอนนี้เราได้ที่หนังบายแล้ว หนังก็ยังหนังแกเอ่อถ้าเป็นโบราณก็เรียกใต้ทุนโบราณโบราณนะหนังหนังใต้ทุนบาน
เออเดี๋ยวอะไรนะ
ใต้ทุน
ใต้ทุน
โบราณโบราณ
โบราณโบราณ
โบราณ
ก็คือโบราณนั่นคือแรงก็เขาเรียกลิ้นมันไปแรกเมื่อกับแม่จิ้วเวลาแม่แม่จิ้วเวลาแกแรงถึงขนาดเราแง่งแกเนี่ยแกแกจะไม่แรงว่าผ่อนสวรรค์นะ
แกจะได้ว่าอะไร
ผ่อนตะวัน
พ่นตะวันอ๋อ
ลินลินแปรแรกก็เรียกลินแปรแรก
นี่ยูเอ็นนะใครเป็นพรีไม่รู้อะไรแต่ยูเอ็นต้องเหนื่อยอะไรก่อนแล้ววันนี้
เอาใจเอาใจว่าแม่จิ้วยังคล่องดีมา
ของดี
อย่าลืมว่าวิถีชีวิต
มากเรา
ไม่ใช่แม่จิ้วนี่แกเดินเดินทางทางทะเลนะร่อนแรมไปทางทะเลนี้บางทีต้องสู้กับคลื่นนะ
สู้กันเลย
ไม่ใช่คือไม่ถึงว่ามันต้องผ่านคลื่นผ่านลมผ่านสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมากมายนั่นก็ถ้าไม่มีวิชานี้ไม่ได้นะ
ขี่ก้อนไปจนนู้จบพังงาโอ้ทั้งหมดไปหมดเลย
ปกติแล้วเนี่ยคนที่ชาวบ้านแหลมตุ๊กแกตรงนี้คือก็จะทำประมงเป็นหลักแต่ว่าเฮ้ยทำไมแม่จิ้วเนี่ยถึงได้ไปรับรองเง่งมา
มาแม่จิ้วนั้นบอกว่าร้านเขาแม่จิ้ว
ร้าน
เข้าใจกับว่าร้านไหม
เขาเรียกว่าร้าน
ตระกูล
ตระกูลตระกูลตั้งแต่ฝาบุรุษโตมาแต่พอถึงถึงแม่พอนี่รำเก่งทุกคนเนี่ยพี่สาวเขารำเก่งนี่แม่จิ้วคนสุดทอง
ก็คือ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 มากันตั้งแต่ดังแต่เดิมเลย
จ้า
แต่ดังแต่เดิมนี่แม่จิ้วพอจะรู้ไหมว่าทำไมจึงสืบเชื้อสายของรองเง่งมา
ถ้าแม่พนันแม่ว่าหารู้ไหมตัวโบราณขึ้นมารู้รู้สึกทวด ฝ่าบุรุษเขาบอกว่าลุงยังอย่าทิ้ง
อ๋อ
แม่จิ้วต่อไปนะมันรักษารู้ล้าน
ใครหนูราคือสืบโตกันมาแบบนั้น
ก็จะมีครูโม่นะคนซ่อนคนแรกนี่คือใครคือคนนอกหรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าพี่สาวหรือว่าพอพอแม่พี่ป้านะอา
พี่สาวนี่ญาติพี่สาวนี่
อ๋
เป็นเพื่อนกัน
ซึ่งปีนี้รับมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่หัดรำกับพี่สาวแปดปี
แปดปี
อ่าแปดปีพอจะรังพี่สาวซ้อนซ้อนซ้อน ขับเพลงพอเดือดแจ้งไปนอนชายหาด
ค่ะ
พี่สาวอ่ะ จิ้วมานอนมานอนมาแขแขมา นอนกับพี่สาวแขซ้อนขับเพลงนี่ต้องต้องใจจำนะเพลงเราว่ายึดยึดยึด นี่แม่จิ้วจี้ขับเรามาว่ามึงอย่างเด็กมัน นักหน้าดีกว่าเออเอาตายึดตากูจี้ครับนั่นเราฮัดครับครับเราว่าฮะนี่เราขับทู่ไปแกว่าทู่แล้วใจจำว่าพนัน
ทำให้ครอบครัวอบอุ่นใจเรามีความสุข มีแต่รอยยิ้มยายยาเสพติดและเขามาทำลาย บ้านเมืองของเราจะได้อยู่และสุขสบายเอ้ยมีประสบภัยศีลมีเรามีใจเข้มแข็งทะลักทัก
คือว่าพอผีเท่าครับปุ๊บจำจำได้แล้วก็บอกว่าหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวครับเอง
ครับเอง
ซึ่งผีเท่ากับไอจำได้หรืออ่าตกลงแกจำได้หมด
ซึ่งที่นี่ที่นี่ก็ในเรื่องของ เอ่อ รองเง็งเนี่ยแม่จิวก็ตอนนี้ต้องถือว่าแม่จิวนี่ได้ได้รับรางวัลมาหมากันนะรางวัลที่สำคัญคือได้ข้าวเฝ้าด้วยใช่ไหม ข้าวเฝ้าใคร
พอโซ่สามห้าแม่จิวจำได้นู่นนะไปรับโลกับเข้มมา
มา
จากประเทศแต่ว่าเข้มน่ะสู้ได้สลามนี่พาไปหมดแล้ว
สึนามิพาไปหมดเลย
สึนามิพาไปตอนนี้แต่สึนามิตรงนี้ทุกด้วย
ถูกหมดพังหมดนี่ก็สั่งไม่ทั้งเพเนี่ย
อ๋อใช่ใช่พอ
ข้างหน้ามันไม่มีเกาะข้างหน้าไม่มี
พออยู่จำได้ตอนอยู่เด็กๆเนี่ยพอแม่อยู่จะพามานั่งเล่นที่เล่นตุ๊กแกพอว่าอาบน้ำเล่อะไรเสร็จก่อนกลับก็คือมาอาศัยบ้านเนี้ย
แต่ว่าแม่จิว สึนามิพา วัตถุไปได้แต่ไม่สามารถพาวัฒนธรรมคือพาไม่สามารถพารองเง็งแม่จิวไปได้ นี่นี่ยุยนี่ยุยตานี่ยุยตามาเป็นลูกทีมแม่จิวนะ มาเป็นลูกทีมแม่จิ้วนะรับรองว่าคณะแม่จิ้วนี่ดังระเบิดเลย
ระเบิดเทิงเลยไหม
เออระเบิดเทิงเลยไม่ใช่ระเบิดทราบเดี๋ยวจะได้ปากตายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันนะเออดังนะบอกว่ายุยหน้าตาสวยคม
ได้แบบนี้ยายเลี้ยงก้าวจะไหมเห็นบนเนื้ออยู่ปะนะ
เนี่ยแม่จิ้ว ในโรงแรมที่ว่าแม่จิ้วลองลองขับบทที่ว่า บทที่ว่าเบื้องต้นแม่จิ้วอยากกิซ่อนอย่างยุ้ยเนี่ยอีซ่อนในหนองยุ้ยมาชอบลองแง่งอีมาซ่อนในพบเนี่ย ชอบลองแง่งมาหรือว่าซ่อนลูกซ่อนล้านมาอย่าลืมลองแง่งนะอย่าลืมชีวิตชาวไทยไหมนะ
ยาเดกาบินาติโนนิกาลาลาโอยา มาเดกาญาปีลากะดีฮา ลาโอยา Bapak dek kau dah bu hoi sapa la oh ya. Kau nak jangan menangis juga la oh la oh ya. Ya dek kami mak dek kau berjalan pika dia dah oh ya ya.
อันนี้อันนี้คือ
นี่กลอมเด็ก
เออถ้าแปลเป็นไทยเป็นเพื่อหมายถึงอะไรแปลเป็นแปลเป็นไทยแปลว่าอะไร
แปลเป็นไทย นอนเสียเถิดดวงใจ อยากเห็นลำเค็ญเพียงไรไม่อยู่เคียงไกลไม่ยอมพื้น
โอ้มีแปลไทยกัน
มีนอนเลยกัน
มีแปลไทยกัน
ซึ่งรำมารำมาแม่จิ้วรำนี่เราต้องต้องต้องใช้ คือผมเห็นรองเงงนะแม่จิ้วเองก็ตัวนวลต่างๆเทียมบางคนนี่แลกกันตรงๆนะบางบางคนก็เอาละบางคนก็เอวมีบางคนเอวก็ไม่มี
ที่คนลงตรงห้อยที่คนไม่จิ้วลงตรงห้อยขับเมีย
อ่า
โอ้ร่ำ
ได้แต่ป่านนี้เหนื่อยแกแล้ว
อ๋อแบบนี้แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ
มันฝึกเรือก็
ไม่รถเลย
สะพานโค้งสะพานโค้ง
ฝึกเรือ ก็ก็ฝึกเรือฝึกเรือมีมีเทคนิคการฝึกต้องฝึกอ่ะ
เออ อ่า ฝึกเลย ฝึกต้องฝึกรู้ผีเศร้ารู้โซดว่าโอ้ผีก้อนหัวผีเศร้านะวาย
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะ
ลงตรงห้อย
น้อยนะ
อ๋อ
เอาหัวดิลงวางข้า
อ่าอ่าอ่า
อืม
เลย
เอาว่าลงไปที่ว่างค่าเลย
ครับ
เออ วายเก่งแต่ว่าแม่จิ้วที่คนได้เศร้า
อืม
ค่ะ
เศร้าที่คนป่านนี้ไม่รอดแล้ว
อ๋อมันมันมันแต่บานยุยนะบานยุยก็โนราโนราโนราตัวนวล
โรราตัวนวลจะไป
ใครๆมันโนรา
โนราบนโนโนโนราบนทัดอืม
แม่จิ้วไม่
แม่จิ้วมีความมีความคิด
แต่ว่า
มีความตั้งใจมีความหวังว่า ต่อไปเนี่ยเราคนเรามันธรรมชาตินั่นนะแม่จิ้วนะ
ใช่
อายุก็ต้องมากขึ้นต่อไปแม่จิ้วก็ต้องวางมือเลย
ใช่
คิดว่าตอนนี้เราไว้ไว้ใจหรือไม่บ่ายใจหรือไม่ว่าลูกหล้านก็มาทำนี่เราบ่ายใจหรือไม่
ใบใจ ใบใจหรือใจรวยว่าเออเขาได้มาทำไง
อ่า
ค่ะ
ซึ่งเราแก่เราตายไปพอเราอุ้มมีแล้วยัง
อืม อืม
ค่ะ
อยู่ยังนี่
อืม
ค่ะ
เราก็ใบใจแล้ว
อืม
ค่ะ
แต่เดี๋ยวแม่จิ้วแรกตึงเหลืองกอลีเป๊ะ รองแงงลีเป๊ะกับรองแงงภูเก็ตเนี่ย
เหมือน
เวลาเขาขับบทเขารองเนี่ยเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน
เหมือนเรื่อง
มันแตกต่างกันเพื่อ
ชาปฏิเสธก็เป็น
ไม่เหมือน
คือแม่จิ้วนี่ก็เป็นนางเอกดีเกปาด้วย
เออ
ชาติไปเราไว้
เออ
พอเขา
เออ
ค่ะ
ครับ
เออ
พอนี่ว่าผู้อาจารย์มาเลย
เออ
ครับก็ไม่ทุกข์พอวันครับ
เออ
เราแม่จิ้
ค่ะ
ครับ
วทักว่าจนครับคิดนะ
อ่า
อืม
ปนานปนี้
อืม
แนะนำ
ค่ะ
แม่ไม่ถูกต้องนะ
แล้วนี่คือจุดประจำตำแหน่งเลยไหมจุดนี้คือจุดเดี๋ยวว่าใช้แสดงรองเงี้ยงเลย
ไม่ของพาชงออก
นู่นก็เรียกผ้าอันนี้ก็เรียกผ้าลูกไม้เนี่ย
แต่นี่พาลูกไม้
ผ้าลูกไม้ช่วย
ตัด
เออเด็กเดียวเราแล่งข้ามไปเสร็จแล้ว
นุ่งผ้าจุด
เราเล่นถึงหลังวันแม่จิ้วได้ข้าวเฝ้าเขาได้รับรางวัลคือแม่จิ้วนี่มีมีผลงานอ่ามีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม
อ๋อใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เป็นรางวัลพระราชทานนะ
จริงเหรอ
ซึ่งทีนี้ถ้าแม่ถ้าแม่จิ้วว่าแม่จิ้วทั้งหมดจริงๆเลยทั้งหมดชีวิตแม่จิ้วตั้งแต่เริ่มแปดปีเล่นรองแงงมาจนถึงอายุแปดสิบสองปีเนี่ย แม่จิ้วได้กี่รางวัลแล้วรางวัลเนี่ยแม่จิ้วคิดว่า มันชอบที่สุดมีความสุขที่สุดในชีวิตแม่จิ้วเลย
ที่แม่จิ้วชอบที่รางวัลข้อเจ้าราชีเจ้าแผ่นดินแม่จิ้วที่ว่ารักที่สุด
ค่ะ ค่ะแล้วแมนจิ้วเข้าไปเข้าไปรำเนี่ยค่ะเข้าไปคนเดียวเหรอหรือว่าไปกับทางคณะ
ไปทางการอะไรใช่ไหม
ไป ไปสิบห้าคน
อ๋
ที่มา
อ
สิบเจ็ดคนรถไป
อืมประทับใจมากได้ได้รางวัลจากไหนจากพระเจ้าอยู่หัวนะ
เออ ได้เลย
เอออ้าวแม่จิ้ว
จ้ะ
เราก็คุยกันมามากพอสมควรนะ
จ้ะจ้ะ
ต่อเดียว เรายีพาแม่จิ้วไปตรงนู้นไปรำลงแง่กันตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยก็จริงด้วยเหรอ
ไปเลยของจริงไปเลยแกไปรำแล้วก็ไปไปรำจะ
แล้วถ้าอยู่จากเรียนนะอยู่จะมีโอกาสไหมตอนเนี้ย
ไปเดี๋ยวผีก็รำด้วยคือผีนี้คือผีเป็นคนแปลก็ได้ยินเสียงร้องแง่งไม่ได้
มันจะแบบหรือ
มันจะรำทันที
หนึ่ง
ไม่โดดใช้ ผีไม่รู้นะ
โอ้ยยะ
ซึ่งทีนี้ก็
แล้วแต่ว่าได้ยินเสียงอะไรเอิญล่ะได้ยินเสียงเพลงเอิญหนูร่าอ๋อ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 กระลำนั่นติ
อืม รำเหมือนกันผีลุงลั่นโนรา
ก็คือว่าเป็นปกตินั่นแหละขนาดนั้น
ได้เลยเป็นนิสัยเลยนี่
ดีดีแล้วเป็นนิสัยนั่นนี่
นิสัยเลย
นะคะอ้าวแม่เจียว
เอาแม่จิ้วแม่จิ้วไม่ได้จะฝากจะฝากกันได้ถึง
ค่ะ
ซึ่ง ทางลูกหลานซึ่ง
เยาวชน
เยาวชนคนทั่วไป
แม่แม่จิ้วนี่ยาจีซ้นถึงว่าแม่จิ้วตายไปกันเราซ่อนยาให้ซ่อนลูกหลานให้หมาหมาหลายคน
อืม
สิ่งเราซ่อนยาให้เขารำให้เก่งกว่าอย่าทิ้งนะเมื่อแม่จิ้วแหละ
ค่ะ
หัดครับและหัดรำรำให้สวยไปตองจังหวัดไหนจังหวัดไหนก็เหมือนแม่จิ้วเหมือนแม่เหมือนเหมือนยายแน่เราบอกพนัน
ค่ะ
ถึงว่าจีตายสักทีก็ภูมิใจว่าโอ้ ได้ซ่อนลูกหลานเล่น
ไม่สู้เลยนะ
ไม่สู้
อืม ครับ
บอกไม่ให้สู้
กับคนคนชมทั่วไปคนทั่วไป แม่จิ้วหน่อยใจไหมเวลาไปไหนเขาจะว่า มาแล้วจากแรกตุ๊กแก รองเง็งมาแล้วจากชาวไทยไหมเนี่ยมันหน่อยใจไม่หน่อยใจนะ
ไม่
เราให้ความสุขเขานี่นะ
จ้า
เป็นความภาคภูมิใจด้วย
ถ้าเขาว่าเออชาวเรียไม่เสียใจนี่เขาเรียกชาวเขากันเหมือนกันแหละตามใจชาวได้เราชาวเรียกกับชาวเรียกกับเรือ
เจ้าก็ว่าเจ้า
เราไม่ว่า
ใช่ เป็นชาวไหนกันแล้วแต่คือคือความไม่ได้แม่ก็แม่จิ้วนี่คือแดงก็คือเดือดคนไทยโดยการแบบนั้น
เอาแบบนี้สมมติว่าท่านผู้ชมนะคะดีแลอยู่ทางบ้านอยากจะไปว่าเขาว่ามีงานได้ๆนะคะอยากจะรับ รองเง่งเนี้ยไปแสดงที่บ้านนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่คุณอำนวยประมงกิจนะคะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง แปดค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง แปดค่ะ
ย้ำว่าไม่ใช่อำนวยคุมบ้านนะครับอำนวยประมงกิจนะครับ
เดี๋ยวโทรไปอ่ะ
เดี๋ยวโทรมาผมยุ่งแล้ว
นะคะ เบรกกันสักแป๊บหนึ่งก่อนแต่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะไป
ตามแม่จิ้วไป
เราจะตามแม่จิ้วไปแลกการแสดงรองเง็งของจริงเป็นยังไงค่ะ
ใช่